ความรู้สึกเป็นจังไดบัดนี้แบบว่าที่ได้เจอพ่อหั้นนะ
ได้เห็นรูปเห็นเบอร์เลยเด้
ได้เห็นรูปพ่อแหละ
ก็ดีใจที่ได้มาช่วย
อืม พ่อดังๆเด้อน้องหลานมันมันบ่อยากดัง
ดังอย่างกล้องตั้งไกลคนไอ
เออ
ไกล
สบายด
สบายดีน้องหลา
ีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะ
แม่น
มื้อนี้เราก็มาลมกับน้องไม้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะหลังจากที่ประกาศตามหาพ่อให้เพิ่นมื้อนั้นเนาะ อ่าประกาศไปประมาณโอ้ สองสาม มื้อได้ได้พี่น้องเนาะ
แต่ก็ยังบ่เห็นบ่
อ่าตอนนี้ก็ได้ข้อมูลคร่าวๆแล้วเนาะ
อืม
ข้อมูลคร่าวๆทางพ่อน้องไม้เพิ่น เนาะ รูปที่อ้ายส่งไปให้แม่นบ่คนเดียวกันบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ แม่นรูปพ่อแท้ๆเนาะน่ะเนาะ แม่พันธงแล้วบ่
แม่
อืมแม่พันธงแหละเนาะว่าอันนี้เป็นรูปพ่อเนาะ ตอนนี้ยัง <coughs> ตอนนี้ยังอันน่ะหาข้อมูล อ่าให้แน่ชัดก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวอ้ายสิมาบอกเจ้าอีกเทื่อนึงก็ตอนนี้ก็มาแจ้งข่าวแบบ อ่าให้เพิ่นรู้คร่าวๆเนาะพี่น้องเพราะว่า เห็น Facebook อ่าของพ่อน้องไม้เนาะ พ่อน้องไม้ก็คือแบบเราน่ะลิ้นเฟซน่ะสี่ปีที่แล้วเนาะ
อืม
เพจเราน่ะบ่ฮู้ว่าเราเป็นหยังตอนนี้เนาะเราก็บ่ไปลิ้นเฟซหั้นนะบ่เห็น
สงสัยบางทีเพิ่นอาจจะชาวลิ้นก็เป็นไปได้เนาะ
แม่นยันยันเพิ่นตั้งเฟซใหม่ก็มีเนาะ
อืม
อ่า เพราะว่าเฟซตัวเก่าบางบางทีก็โทรศัพท์เพิ่นตายแล้วเพิ่นแบบยันจำรหงรหัสเข้าบ่ได้อิหยังประมาณนี้เนาะ คิดว่าเนาะเจ้าคิดว่าแนวนั้นบ่น้องล่ะ
บ่แน่ใจ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังตามทางญาติพี่น้องของพ่อเจ้าอยู่หั้นนะ โน้ย ก็รอลุ้นนำกันลองเบิ่งเนาะพี่น้องก็คือ เอฟ ซี เข้ามาใหม่เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจเนาะพี่น้องว่า อ่าน้องไม้เพิ่นเฮ็ดตามหาหาไผหั้นนะเนาะถ้า เอฟ ซี อัน เก่าเพิ่นก็สิรู้อยู่พี่น้องเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปที่ว่าเราประกาศลงไปเนาะก็คือน้องไม้นี่เพิ่นอยากเห็นหน้าพ่อแท้ๆเพิ่น
คือพ่อของเพิ่นเป็นคนลาว
บ่พ่อเป็นคนไทย
พ่อเป็นคนไทย
แม่เป็นคนลาว
อื
เนาะ
ม
แม่เป็นคนลาวก็คือแบบปัจจุบันนี่น้องเพิ่นน่ะเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพตอนนี้นะ อืมแต่เพิ่นก็เลยอยากเห็นหน้าพ่อแท้ๆเพิ่นเนาะ เออก็เลยให้เราประกาศให้เนาะ ประกาศไปตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละบ่าวเห็นเด้อพ่อเพิ่นก็เป็นคนอ่านนครปฐมเนาะ อำเภอบางเลนเนาะ อืมเนาะพี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ดงานจักโมงนี่ล่ะ
ห้าโมง
จักโมงก็
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงแลงเนาะอ๋อ
อ๋อห้าโมงแลงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็
น้อง สองโมง
ประมาณบ่ายสองกว่าๆบ่มาเห็นฮอดแล้วบ่บ่ายสองกว่าๆ
แม่นบ่
อันแสดงว่าน้องมีเวลาอยู่ เนาะ
ฮอดห้าโมงเนาะ
ถึงฮอดห้าโมงก็ลมเป็นสองสามชั่วโมงพู้นแหละ เนาะคะแนนมีเวลาลมเนาะน้องไม้
<laughs>
เออ คือเมื่อนั้นไอ้ทักไปหา เอ่อ Facebook เอ่อของ ญาติเจ้าหั้นแหละ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นน้องเจ้าหรือว่าเป็นเอื้อยก็บ่แน่ใจคือกัน เอื้อยหรือว่าอันหรือว่าน้อง ที่ว่าเราลงมาไอ้ลงไปไทยแล้วนะ
เป็นเอื้อยจ้ะ
เป็นเอื้อยเนาะ อ่าพอดีว่ามื้อนั้นพี่น้องส่งข้อมูลให้เพิ่นเด้เพราะว่า ทางรูปพ่อของเพิ่นน่ะนะก็ว่าอยากอยากให้เพิ่นฟันธงว่าอันนี้เป็นรูปพ่อของเพิ่นบ่อยากให้แม่เพิ่นฟันธงว่า อันนี้เป็นผัวเก่าเพิ่นน่ะนะเนาะ ถ้าแบบ อ่า ได้เห็นหน้าคร่าวๆเลยเนาะหน้าหน้าพ่อคร่าวๆแล้ว คือกันอยู่บ่ รูปเจ้ากับพ่อ
เว้าดังๆเด้อน้องหลานบ่ได้ยิน
แบบว่าโทรศัพท์มีปัญหาบ่หรือว่าจั่งใดโทรศัพท์น้องไม้เนาะ คือแบบเวลาเพิ่นเว้ามาแล้วมันบ่ได้ยินเลยหั้นนะ เจ้าได้ยินข้อยชัดเจนบ่ อืมบัดเฮา บัดเฮาบัดคือได้ยินน้องไม้ค่อยๆเนาะบ่แอน
แม่น
อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาบ่าวแอนลมกับน้องเพิ่นดูจักอีกจักหน่อยเนาะ
<coughs> มามาอีลบนี่
ลมแหน่สอบถามเพิ่นดูเป็นแบบใดก็อยากตามหาพ่อ
เป็นหยังน้องหล่าคืออยากตามหาพ่อนะ
อยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าพ่อ
อยากเห็นหน้าสุดท้าย
อ๋อ ยังบ่เคยเห็นหน้าพ่อจักเทื่อบ่น้อง
ก่อน
อืม คือพ่อเพิ่นเป็นคนนครปฐมบ่
แม่นจ้ะ
อืมและแม่เคยเล่าหยังสู่ฟังแหน่
เรา เราเรื่องของพ่อ
แม่เล่าเรื่องของพ่อนะ แม่บอกน้องแต่อายุจักปีนะว่าพ่อเป็นคนไทยเนี่ย
ตั้งแต่ แต่หูความจ้ะ
อืมบอกแต่ฮู้ความเนาะ แต่ที่นี่เลยอยากให้ทางบ่าวลาวประกาศให้บ่
จ้ะ
อืม ประกาศก็มีข้อมูลเลย
ได้ข้อมูล
รู้สึกในได้บัดนี้ได้ข้อมูลแล้วน้องล่ะ
ได้ข้อมูลคร่าวๆแล้วดีใจบ่
เขาว่าอยาก
แปลว่าได้ข้อมูลที่พ่อพ่อเลยแบบคร่าวๆนี่นะ ความรู้สึกเป็นจั่งใดบัดนี้แบบว่าสิได้เจอพ่อหั้นนะ
ได้เห็นรูปเห็นเบอร์เลยเด้
ได้เห็นรูปพ่อแหละ
ก็ดีใจที่ได้มาเจอ
อืม พ่อดังๆเด้อน้องหลานมันมันบ่อยากดัง
ดังอย่างกล้องตั้งไกลคนไอ
เออ
ไกล
ถ้าเห็นพ่ออยากเว้าหยังกับเพิ่นคำแรกนะ
ฮะ
ถ้าว่าเห็นพ่อนี่อยากเว้าหยังกับเพิ่นเป็นคำแรกๆเลย
ก็อยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าแค่นั้น
อยากเห็นว่าพ่อหน้าตาเป็นจั่งใด
อื
บ่เคยเห็น
ม คือแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นจักเทื่อ อืม และแม่กับพ่อเพิ่นน่ะแยกทางกันตั้งแต่น้องอายุจักขวบ
ประมาณห้าขวบ
อืมประมาณห้าขวบ คือน้องนี่เกิดอยู่ฝั่งไทยบ่เนี่ย
แม่จ้ะ
อืม
ไปเกิดตั้ง
คืออันนี้ให้บ่าวแอนเพิ่นถามคืนเนาะ
เกิดอยู่ฝั่งไทยเนาะแล้วหลังจากนั้น พ่อกับแม่เลิกลากันแล้วน้องอะมาอยู่ลาวบัดนี้ แล้วทีนี้เลยอยากตามหาพ่อเนาะ อันนี้อ้ายสิถามคืนเด้อเพราะว่าอ้ายยังบ่ได้สัมภาษณ์ ชื่อพ่อน้องอะชื่อแนวใด
ชื่ออำนวย
อำนวย นามสกุลเพิ่นแนวใดน่ะ
โพธิลา
โพธิลา เป็นคนจังหวัดใดเนาะ
จังหวัดนครปฐมจ้ะ
จังหวัดนครปฐมเนาะอืม กะว่าอายุเพิ่นจักปีแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่รู้เลยจ้ะ
อืม บ่รู้เลยเนาะ แต่ทางแม่เพิ่นบ่ได้บอกว่าอายุเท่าใดเท่าใด
บ่ได้บอกเลย
มาลมนำกันแม่นบ่เรา
เออแป๊บนึงขอยเอานี่เรียกอยู่แป๊บนึง
คือน้องนี่เฮ็ดงานอยู่ไสตอนนี้น่ะ
อยู่บาง
บางขุนนนท์
บ่จรลงแล้วอะไรคือเยอะ
อยู่บางขุนนนท์เนาะ
อืม
อ่าเนาะ น้องไม้ อ่าถ้าถ้ามีข่าวดีจังใดซุมไม้ก็สิแจ้งน้องไม้อีกเทื่อหนึ่งเด้อ เนาะอันนี้ก็เป็นคลิปสองเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอ่ามามามาร่วมกับน้องไม้เพิ่นก็มามาบอกข่าวดีนำแหละพี่น้องเอ้ยก็คือแบบ ทั้งรูปทั้งหยังที่เราส่งไปเนาะอันให้น้องไม้เบิ่งก็น้องไม้ว่าเป็นพ่อของน้องไม้เนาะทั้งแม่เพิ่นก็บอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่าวแอนเอ้ย เนาะ
อืม
อ่าตอนนี้ก็ยังอ่ากำลังค้นหาทางญาติพี่น้องเราอยู่หั้นนะเออเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าพากันย้ายไปอยู่ทางใดแล้วหั้นนะบ่แม่นเด้อก็เห็นแต่แต่รูปเนาะรูปกับ Facebook ตัวเก่าหั้นแหละเพราะว่าบ่ฮู้ว่า Facebook ตัวใหม่ชื่อเพิ่นจั่งใดเพราะว่าเพิ่นอ่าค้นหาก็ยังบ่พ้อเนาะพ้อแต่ Facebook ตัวเก่าเลยแบบเอ่อ Facebook ตัวนั้นประมาณสี่ปีแล้วหั้นนะสี่ปีที่ว่าเพิ่นบ่ได้ออนเนาะเพิ่นบ่ได้เล่นเออก็เลยแบบ
มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาบอกข่าวดีเนาะ
แม่น เลยถือโอกาสมาบอกข่าวดีน้องเพิ่นเอ่อก็เฮาก็ได้ข้อมูลมาคร่าวๆเนาะข้อมูลมาคร่าวๆพี่น้องเอ้ย
ถ้าสมมุติว่าเห็นพ่อนี่น้องจะไปอยู่นำพ่อบ่หรือจั่งใด
รูปฮอย
ก็แยกย้ายกันไปทำงาน
อืม
ก็มีหน้าที่
อืมก็คือเห็นเห็นหน้ากันก่อนเนาะจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ของครอบ
อืมก็คือทางน้องเพิ่นน่ะอ่าตอนนี้เพิ่นอยู่โตคนเดียวเดะเพิ่นเฮ็ดงานแบบว่าพี่พี่น้องก็บ่ได้มีบ่อยู่กรุงเทพอะตอนตอนอันเจ้าอยู่อันกรุงเทพตอนเจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าน่ะมี
ตอนนี้เหรอ
แม่นมีมีไผที่ว่าอยู่นำกันตอนนี้น่ะ
มีพี่
อ๋อพี่สาวอันที่ว่าลงไปตอนใหม่ๆนี่บ่
แม่จ้ะ
อ๋อแต่กี้หั้นเจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวสี่ห้าปีแล้วบ่แม่นเด้อ
น้องเพิ่นไปยังบ่ได้กลับมาจากเทื่อบ่นี่น่ะ
บ่ได้มาบ้านจักเทื่อแม่นบ่
อืม
ก็เลย
บ่
อ๋อ
ไม่ได้กลับไปเที่ยวจ้ะ
โอ้
บ่คิดฮอดบ้านบ่
ก็อยู่
คิดฮอดอยู่สงกรานต์มาเด้อ
อืม น้องนี่เป็นคนบ้านใดนี่น่ะ
บ่รู้
บ้านอิหยังบ้านปลาไหลบ่แม่นบ่บ้านปลาไหลบ่
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
เออ
มันปลาไหลเมืองหยัง
เมืองอาจจะพังทองว่า
อืม
แขวงสะหวันนะเขตซุมเรานี่แหละแถวนี้แหละ
ไกลเติบได้บ้านปลาไหลเนาะพู้
แม่นผู้ทางเลขทางเลขเก้าบ่ฮะ
ทางเลขเอ้อทางเลขเก้า
บ่บ่แม่นปลาไหลแถวตลาดดงบ่
บ่
บ่
คนละปลาไหล
ปลาไหลพู้นอันนี้ปลาไหลเมืองไชยภูทองอันนี้เออคนละปลาไหลเนาะข้อยไปอยู่ข้อยเคยไปอยู่บ้านปลาไหลนะเลอะแบบว่ามันมันสิมีป้ายข้างทางอยู่เนาะ
อืม แม่น
ชื่อบ้านปลาไหลแม่นบ่เข้าเข้าไปเลิกเติบ
ค่อยว่า ค่อยก็ผ่านๆไปอยู่ได้เห็นข้างหลังเห็นอยู่ในบ้านปลาไหล
อืมแม่นๆๆๆเอาเนาะเอาจั่งใดก็ถ้ามีข่าวดีเนาะอ้ายกับซุมบ่าวแอนบ่าวจอนก็สิมาแจ้งน้องไม้อีกเทื่อหนึ่งเด้อ เนาะจะได้ก็ดีใจนำหลายที่ว่าเพิ่นอ่าได้เห็นรูปพ่อเพิ่นแล้วพี่น้อง
ใกล้จะได้พ่อแล้วเนาะ
ได้ แม่นก็ได้เห็นคร่าวๆแล้วพี่น้องเนาะ
อีกน้อยหนึ่ง
โดยก็บ่
อดใจรอเด้อ
เออก็บ่ฮู้ว่าอีกจักมื้อเนาะอดใจรอหน่อยเด้อน้องหล่าเด้อ
<laughs>
โดยให้มันแน่ชัดก่อนเนาะ เดี๋ยวจะสิบอกอีกเทื่อนึงเด้อ โดยนะจะได้ก็สู้ๆอีหล่ะขอให้ได้เจอพ่อและก็ญาติทั้งพ่อไวๆเนาะ เอ่อเกิดมาครั้งหนึ่งก็อยากเห็นหน้าพ่อที่ว่าเพิ่นให้กำเนิดมาหั้นแหละเนาะบ่าวแอน
แม่น
แต่ว่าตอนตอนเพิ่นอายุห้าปีเพิ่นว่าเพิ่นก็ยังจำหน้าพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่นะ
แม่นและเล็กน้อยห้าปีเนาะ
แม่น
จำยังบ่ได้ดอก
วันใหญ่มากก็ลืมเบิดเลยเนาะ
แม่น
เออบัดนี้ก็เบิ่งรูปไว้ก่อนเด้อรูปที่อ้ายส่งไปให้เบิ่งหั้นเด้อ อ่านั่นแหละพ่อเจ้าอีหล่าเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้เฮากับบ่าวแอนก็ขอโตจบคลิปเอาไว้จังนี้เด้อน้องอ่าน้องไม้ ก็ให้อีหล่าไม้มันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ
แม่น
โดยก็ขอบใจหลายๆเนาะเอฟ
สบายด
ซี
ี
โดยสบายดีบ่สุขุสุคนพี่น้องเอาสบายดีน้องไม้ โดย